หน้าเมืองจันทร์นะคะ เรามาทานอาหารช่วงบ่ายกับคณะสอรดนะคะ กลุ่มของเราวันนี้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดพริกไม่เผ็ดแดง
จะเดินทางไปทำกิจกรรมที่จังหวัดตราด
หวานนะ
เราเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่นะคะ ตอนนี้บ่ายโมงทานอาหารกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ เพราะเราต้องเอานี่ก่อนไม่งั้นเราจะมีอุปกรณ์ได้ไง
เป็นไงบ้างจู คะราดหน้าเมืองจันทร์
หวานจ้ะ
หวานเหรอคะ อ่ะ
หวานเค็ม อร่อยหวานเค็มไม่เราต้องเติมถ้าเราไม่เติมมาหวาน
หวาน เราแวะมาทานเราแวะมาทานอาหารค่ะ แต่เรามาเจอบรรยากาศสวยๆที่นี่ เราก็เลยต้องเก็บภาพเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จตอนนี้เราฉกฉวยค่ะ บรรยากาศงามๆที่นี่ค่ะดูสิ สวยมากเลย เดี๋ยวคณะของเราไปไหนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตามติดชีวิตของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ มา เรนัวค่ะเรนัว
ตรงไปนิดนึงเป็นอำเภอเอ่อจะเป็นอำเภอนี่แหละค่ะอำเภอเขาสมิง แล้วเดี๋ยวคุณอาเจอสามแยกอะค่ะเจอสามแยกเราเลี้ยวขวาที่เราจะไปบางกระดานแหลมงอบค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขลุงค่ะ
เพราะคุณอา
เราแวะทานอาหารกลางวันที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อนะคะ จุด หมายปลายทางของเราก็คือตราดค่ะ ตราดค่ะนี่คณะของเรา ทานอาหารเรียบร้อย ต่างคนต่างก็สดใสแล้วนะคะ สดใสไปเราเดินทางต่อเลยนะคะ
จัดงานที่อำเภอ
แช่มชื่น
อืม
จะคือน้ำย่อยออกมามันจะช่วยดูแลลำไส้เรา
คุณติ๋ม bye bye กับพี่จ๊อดหน่อย เอาแมสออกก่อน นี่ทีมเราหน้าตาสดใส เพราะเราเพิ่งจะอิ่มมานะคะ หลังจากเราตื่นมาตั้งแต่ตี
กินกินทุกวันพยายามกินทุกวัน
สามเศษๆตอนนี้บ่าย
วันละสามเม็ดสี่เม็ด
จะบ่ายโมงแล้วนะ
ไม่ยังกินกันไม่หยุด
มันมีหมดแล้ว
บ่ายโมง
มา
แล้วก็ยังว่าของหวาน
ครึ่งแล้วค่ะบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งค่ะเพิ่งจะได้ทานอาหารมื้อเที่ยง
นี่เดี๋ยวดูก่อนว่า
เปรี้ยวมันหวานผลไม้
มื้อเช้าเราทานอะไรวะ
เดี๋ยวที่สามพันไปมา
ข้าวแกงข้าวแกง
ข้าวแกงเหรอ
อุ้ยเขา
พี่จอยไม่ได้ทานว่ะ
เขาก็เอา
ทานซาลาเปา
เกลือ เอาเกลือเอาเกลือมาขาย
นี่คณะของเรานะคะ
นี่มันของที่นี่
มีเด็กมาอยู่คนหนึ่งนี่คนนี้
ไม่ใช่ของสุพรรณ
เอาไม่ใช่ลาพันออกมา